Exponential ยากจริงหรือเปล่า รีบโหลดชีทเรียนแล้วไปท้าพิสูจน์ในคลิปนี้กันเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Math Charity สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ในวันนี้เราก็มากันเกือบถึงครึ่งทางแล้วเนาะ เพราะว่าวันนี้เราจะพูดถึงฟังก์ชัน exponential นั่นเองนะครับ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเราเรียนเรื่องฟังก์ชันไปแล้ว ในวันนี้เราลองมาทวนกันก่อนว่า เอ๊ะ ฟังก์ชัน exponential เนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ ก็คือฟังก์ชัน exponential เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันที่โดเมนนะครับมาจากจำนวนจริงเนาะ แล้วก็ส่งไปยัง range นะครับที่เป็นจำนวนจริงบวกเท่านั้นนะครับ โดยรูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยอยู่ในรูปแบบเนี้ย y เท่ากับ a กำลัง x อย่างเงี้ยแหละ ตัวอย่างมันเป็นยังไงนะครับ ก็อย่างเช่น y เท่ากับสองกำลัง x หรือว่า fx เท่ากับหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลัง x อะไรเงี้ย ซึ่งเราอย่าลืมนะว่าการกำหนด เงื่อนไขสำคัญของฟังก์ชัน exponential เนี่ยมีสองอันนี้เลยก็คือเลขฐานครับ a มันเนี่ย จะต้องเป็นจำนวนจริงบวกเนาะ คือคือมากกว่าศูนย์แต่ไม่เท่ากับหนึ่งนะครับ ทีนี้เราลองมาดูกันว่าลักษณะกราฟของฟังก์ชัน exponential จะเป็นยังไง เราจะแบ่งออกเป็นสองกรณีครับ ขึ้นอยู่กับฐาน a ว่ามันมีค่าเป็นยังไง กรณีแรกเลยสุดก็คือกรณีที่ a มีค่าระหว่างศูนย์ถึงหนึ่ง ลักษณะนี้จะทำให้เกิดฟังก์ชัน exponential เป็นฟังก์ชันลดครับ ซึ่งก็คือจะเห็นได้เนาะว่าพฤติกรรมกราฟเป็นอย่างเงี้ย เออ x เพิ่มขึ้น y ก็ค่อยๆลดลงนะครับ x เพิ่มขึ้น y ค่อยๆลดลง โดยหลักการสำคัญก็คือจะเห็นได้ว่ามันค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ แต่มีเส้นกำกับแนวนอนกำกับไว้อยู่ว่าจะไม่น้อยไปกว่านี้นะครับ ก็คือเส้น y เท่ากับศูนย์ แสดงว่ากรณีนี้ค่าที่น้อยสุดของฟังก์ชันก็คือศูนย์นั่นเอง ทำนองเดียวกันครับ กรณีที่เป็น เอ่อ a มากกว่าหนึ่ง เลขฐานมันมากกว่าหนึ่ง ดันจะทำให้เกิดฟังก์ชันเพิ่มครับ ก็คือจะสังเกตเห็นว่าแนวโน้มของกราฟเนาะ x มากขึ้นเรื่อยๆ y ก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ x เพิ่ม y เพิ่ม อันนี้เรียกว่าฟังก์ชัน เพิ่มนะครับ ก็ จะมีค่าไม่น้อยไปกว่าศูนย์ ก็มีเส้นกำกับแนวนอนก็คือ y เท่ากับศูนย์ เป็นค่าที่น้อยที่สุดของฟังก์ชันนั่นเอง เพราะฉะนั้น เราก็จะสามารถสรุปสมบัติเบื้องต้นของฟังก์ชัน exponential ได้ดังนี้เลยครับ อันดับแรกเมื่อกี้เราทวนมาแล้วก็คือโดเมนเป็นจำนวนจริง และ range ก็เป็นจำนวนจริงบวกนะครับ อันนี้พอใครงงลองวาดกราฟแล้วทบทวนกันจะเห็นนะครับว่าฝั่งแกน x เนี่ยเป็นได้ทั้งทั้งหมดเลยทั้งเส้นจำนวนจริงเลย แต่ถ้าเป็นฝั่งแกน y เนี่ยจะ มีแค่ฝั่งจำนวนจริงบวกเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะเห็นนะครับว่าเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็ทั่วถึงจากจำจำนวนจริงบวกไปยังอ่าพูดผิดนะครับ เป็นฟังก์ชันทั่วถึงจากจำนวนจริงไปยังจำนวนจริงบวก ทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบกันว่า เอ่อถ้าสมมุติให้ a กำลัง m นะกับ a กำลัง n มันเปรียบเทียบกันอาจจะเป็นเท่ากันมากกว่าหรือน้อยกว่าในแต่ละกรณีแล้ว a m กับ n เนี่ยมันจะเปรียบเทียบกันได้ยังไง อันดับแรกครับสำหรับกรณีที่ฐานเป็นจำนวนจริงบวกแต่ไม่เท่ากับหนึ่งถ้าสมมติกำลัง m กับกำลัง n เท่ากัน เพราะฉะนั้น m กับ n ต้องเป็นยังไงครับ ก็ต้อง เท่ากันนะครับ อันนี้มาจากสมบัติของฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเอง กรณีถัดมานะครับสองกรณีนี้พิจารณาสำหรับกรณีที่ a มากกว่าหนึ่งนะครับ a มากกว่าหนึ่งก็คือทำให้เป็นฟังก์ชันเพิ่มเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาการเปรียบเทียบอสมการก็ต้องเครื่องหมายของเลขชี้กำลังก็จะสอดคล้องกันกับ เครื่องหมายของฟังก์ชันได้เลย เพราะฉะนั้นกำลัง m มากกว่ากำลัง n m ก็ต้องมากกว่า n นั่นเองนะครับ ส่วนกำลัง m น้อยกว่ากำลัง n นะครับ ก็แสดงว่า m ก็ต้องน้อยกว่า n นั่นด้วย ถัดมาอีกสองกรณีครับ ก็คือ เราจะเปรียบเทียบจากเลขฐานนะครับ กรณีที่ a มีค่าอยู่ระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งนะครับ อันนี้ เครื่องหมายของเอ่อ exponential นะครับ จะตรงกันข้ามกับการเปรียบเทียบเครื่องหมายของเลขชี้กำลังนะครับ อย่างกำลัง m มากกว่ากำลัง n นะครับ ตรงกันข้ามก็จะได้ว่า m น้อยกว่า n นั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือกำลัง m น้อยกว่ากำลัง n ก็ตรงกันข้ามก็จะได้เป็น m มากกว่า n นั่นเองนะครับ เพื่อไม่ให้มีการงงนะ เราลองมา ดูจากตัวอย่าง แล้วลองดูว่า เอ้ย ประพจน์ที่ยกตัวอย่างมาให้เนี่ย มันเป็นจริงหรือเปล่า ข้อแรกนะครับ ข้อนี้ฐานเหมือนกันเนาะ แต่ว่าฐานมันเป็นสาม ซึ่งสามมากกว่าหนึ่งถูกไหม ทีนี้ก็ให้เปรียบเทียบจากเลขชี้กำลังเลย อันนี้มันบอกว่าสี่กับ สองจุดห้า ใช่ไหม สี่มากกว่า สองจุดห้า ก็ เปรียบเทียบค่ายกกำลังก็ตามเลขชี้กำลังได้เลย ก็ข้อนี้ถูกต้องนะครับ สี่มากกว่า สองจุดห้า ถัดมานะครับ ข้อนี้นะครับ เขาบอกว่า สองส่วนสาม แต่เลขชี้กำลังเป็นลบเนาะ เราสามารถเอาเลขชี้กำลังเป็นลบเนี่ยมากลับเศษส่วนได้ ซึ่งมันก็คือจะกลายเป็น สามส่วนสอง ใช่ไหม ซึ่ง สามส่วนสอง คือ หนึ่งจุดห้า ซึ่งก็ มากกว่า หนึ่ง นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเปรียบเทียบ เอ่อ expo ได้ตามเลขชี้กำลังเลย ซึ่ง เอ่อ ก็เหลือแค่ สอง กับ สาม เนาะ สาม มากกว่า สอง ก็ เอ่อ เป็นการเปรียบเทียบที่ถูกนะครับ เพราะว่าเลขชี้กำลังเนาะ ก็กำลัง สอง ก็จะน้อยกว่ากำลัง สาม นั่นเองนะครับ ทีนี้ข้อถัดมานะครับ ข้อนี้เขาบอกว่า เอ่อ ฐานมันเป็นรูทสองเนาะ แต่มันเป็นรูทสองกำลังลบเนาะ เพราะฉะนั้นถ้ากลับส่วนดีๆก็จะกลายเป็น หนึ่ง ส่วนรูทสองใช่ไหม ซึ่งอันนี้มันมีค่าน้อยกว่าหนึ่ง เลขฐานมีค่าน้อยกว่าหนึ่ง ให้ก็ให้ใส่เครื่องหมายตรงกันข้ามกับเลขชี้กำลังนะครับ ซึ่ง เลขชี้กำลังดันเป็น สอง มากกว่า หนึ่ง นะครับ แต่ว่าเวลาเปรียบเทียบมันต้องเป็นเครื่องหมายตรงกันข้ามเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยจะต้อง ผิดนั่นเอง แล้วก็มาข้อสุดท้ายนะครับ ก็เหลือฐานเป็น หนึ่ง ส่วนพายซึ่ง หนึ่ง ส่วนพายมันน้อยกว่า หนึ่ง ใช่ไหมครับ ก็เพราะฉะนั้นเวลาเปรียบเทียบก็จะเป็นเครื่องหมายตรงกันข้ามกับค่า ค่ายกกำลังนะครับ เพราะฉะนั้น สอง มันมากกว่ารูทสองใช่ไหมครับ แต่ว่าเอามาเป็นเลขกำลังก็จะเครื่องหมายตรงกันข้าม เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ ผิดนั่นเอง มาต่อกันที่นะครับ กรณีทั่วไปของฟังก์ชัน exponential นะครับ มันอยู่ในรูปลักษณะยังไงครับ มันอยู่ในรูปลักษณะตัวนี้ครับ y เท่ากับ b คูณกับ a กำลัง x บวกด้วยค่าที่ c นะครับ ซึ่งในวันนี้อันนี้จะขอยกตัวอย่างกราฟ ของกรณีทั่วไปมาให้ สอง กรณีนะครับ โดยอย่างแรกเนี่ย ขึ้นอยู่กับ ตัวแปร a นะครับที่เป็นฐานเนี่ยมากกว่า หนึ่ง นะครับ โดยในกรณีที่ตัวแปร a มากกว่า หนึ่ง เนี่ยเราแบ่งออกเป็น สอง กรณีย่อยด้วย โดยขึ้นอยู่กับค่า b ที่มาคูณอยู่ข้างหน้าครับสำหรับ b เป็นบวกนะครับ จะทำให้เกิด range นะครับเป็นช่วงเปิด c ถึงเปิด infinity นะนั่นแสดงว่าต้องสัมพันธ์กับค่า c นะครับ กรณีที่ สอง กรณีที่ b ที่มาคูณเนี่ยเป็นลบนะครับ จะทำให้เกิด range เป็นช่วงเปิดลบ infinity ถึงเปิด c นะครับ โดยนอกจากนี้เนี่ยค่า c ยังส่งผลต่อสิ่งนี้ด้วยครับ สิ่งที่เรียกว่าเส้นกำกับแนวนอนนะครับ เราสามารถหาได้จาก ค่า y เท่ากับ c นั่นเอง ซึ่งหลายๆคนอาจจะงงว่าเส้นกำกับแนวนอนคืออะไร เส้นกำกับแนวนอนก็คือ เอ่อ เส้นนะครับที่ ตัดแกน y นะครับที่บ่งบอกไว้ว่าค่าของฟังก์ชันเนี่ยอาอาจจะไม่น้อยไปกว่านี้ หรือจะไม่มากไปกว่านี้นะครับ แต่ว่าเส้นกำกับแนวนอนกับเส้นกราฟของฟังก์ชันที่เราวาดเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องตัดกันนะครับ อ่ะเรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า อย่างตัวอย่างแรกข้อตรงนี้นะครับ y เท่ากับ สอง คูณ สองกำลัง x นะครับ แล้วก็บวกด้วย หนึ่ง นะครับ อันนี้ c เท่ากับเท่าไหร่ครับ c เท่ากับ หนึ่ง เนาะ c เป็นบวก เพราะฉะนั้น range ของ ฟังก์ชันนี้นะครับจะเป็นเปิด หนึ่ง ถึงเปิด infinity เรามาดูกราฟกันเพื่อเป็นการพิสูจน์นะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับจะเป็นฟังก์ชันเพิ่ม โดยเพิ่มจากค่าที่นู่นครับใกล้ๆกับเส้นกำกับแนวนอน แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยถึง infinity นะครับ ก็จะเห็นว่าสอดคล้องเป็นกับ range ของฟังก์ชันนะครับ ตั้งแต่เปิด หนึ่ง ถึงเปิด infinity โดยมีเส้นกำกับแนวนอนก็คือ y เท่ากับ c ก็คือ y เท่ากับ หนึ่ง นั่นเอง มากรณีทางขวาครับ ฟังก์ชันนี้นะครับเป็น y เท่ากับ สอง คูณกับ สองกำลัง x ลบ หนึ่ง จะเห็นว่า c เป็นลบใช่ไหมครับ c เท่ากับลบ หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้น range ของฟังก์ชันนี้ก็คือเปิดลบ หนึ่ง ถึงเปิด infinity นั่นเอง มาดูกราฟกันก็จะเห็นนะครับว่า มันเป็นฟังก์ชันเพิ่มเช่นเดียวกันครับ แต่ว่าเพิ่มจาก จากใกล้ๆเส้นกำกับแนวนอนนะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นไปอย่างอนันต์นะครับ ซึ่งเส้นกำกับแนวนอนของเรา ตรงเส้นสีน้ำเงินนะครับ มันก็คือเส้น y เท่ากับลบ หนึ่ง นั่นเอง มากรณีถัดไปเลยครับ กรณีนี้อย่างที่บอกไปครับสำหรับกรณีที่ b เป็นลบมาคูณนะครับรูปร่างหน้าตาของ range ของฟังก์ชันก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ เป็นเปิดลบ infinity ถึงเปิด c นะครับ อย่างข้อนี้ครับ y เท่ากับลบสองคูณกับ หนึ่งจุดห้า ยกกำลัง x บวกด้วยสามนะครับ อันนี้ก็ c เป็นบวกใช่ไหมครับ c เป็นสามนะครับ แต่ว่า b เป็นลบเนาะ เพราะฉะนั้น range ของฟังก์ชันนี้ก็จะกลายเป็นเปิดลบ infinity ถึงเปิดสามนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จากกราฟก็จะเห็นว่ามันมีเส้นกำกับแนวนอน y เท่ากับสามกำกับอยู่เนาะทำให้ฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันลดครับ โดยลดจากแนวที่ใกล้เคียงกับเส้นกำกับแนวนอน แล้วก็ลดลงไปเรื่อยๆถึงลบ infinity นะครับ มีเส้นกำกับแนวนอนก็คือ y เท่ากับ c ก็คือเท่ากับสามนั่นเอง แล้วก็ตัวอย่างสุดท้ายทางขวานะครับ ตัวอย่างนี้ก็คือ y เท่ากับลบสองคูณด้วย หนึ่งจุดห้ากำลัง x ลบสามนะครับ c เป็นลบเนาะ c เท่ากับลบสาม เพราะฉะนั้น range ของมันก็คือเปิดลบ infinity ถึงเปิดลบสามนั่นเอง อ่าแน่นอนว่ามันก็เป็นฟังก์ชันลดนะครับ ถ้ากราฟของมันเนาะ ก็ลดจากในแนวใกล้ๆกับเส้นกำกับแนวนอนนะครับ ลดลงมาเรื่อยๆถึงลบ infinity เลยนะครับ เส้นกำกับแนวนอนของเราก็คือ y เท่ากับลบสามนั่นเอง ทีนี้สรุปให้โดยง่ายนะครับทั้งสองกรณีที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยเป็นกรณีที่สำหรับฐาน a นะครับมากกว่าหนึ่ง แต่ทีนี้เราจะได้บอกด้วยว่าอ่ะกรณีถ้าฐาน a มันไม่ใช่แค่หนึ่งนะครับสำหรับฐาน a มันเป็นมีค่าระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งเนี่ยมันจะมีลักษณะกราฟยังไงนะครับ โดยอันดับแรกเนี่ยสองกรณีแรก อันนี้เราเรียนไปแล้วนะครับสำหรับ a มากกว่าหนึ่ง b เป็นบวกนะครับ มันจะเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะครับ โดยเพิ่มจากเส้นกำกับแนวนอน y เท่ากับ c นะครับ ลักษณะกราฟจะเป็นอย่างนี้ เป็นฟังก์ชันเพิ่มที่เพิ่มจากเส้นกำกับแนวนอนนะครับ ทีนี้กรณีที่สองนะครับ a มากกว่าหนึ่งแต่ b เป็นลบครับ มันจะเป็นฟังก์ชันลดนะครับ โดยลดลงมาจากเส้นกำกับแนวนอนนะครับ ลักษณะกราฟก็แบบนี้นะครับ เป็นฟังก์ชันลดที่ลดลงมาจากเส้นกำกับแนวนอน อ่ะ เออทำไมรูปเป็นอย่างนี้นะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กรณีที่สามนะครับ อันนี้สำหรับกรณีที่ฐานอยู่มีค่าระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งนะครับ แล้วก็ b เป็นบวกนะครับ อันนี้ทำให้เกิดฟังก์ชันลดนะครับ โดยลดลงมาหาเส้นกำกับแนวนอนครับ ลักษณะกราฟจะเป็นอย่างนี้ ฟังก์ชันลดแต่ลดลงมาหาเส้นกำกับแนวนอนนะครับ และเคสสุดท้ายนะครับสำหรับ a ที่มีค่าระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งนะครับ แต่ว่า b เป็นลบนะครับ จะทำให้เกิดฟังก์ชันเพิ่มครับ แต่ว่าเป็นการเพิ่มไปหาเส้นกำกับแนวนอนครับ ลักษณะกราฟประมาณนี้ครับ อ่า ก็ทั้ง สี่ กรณีก็ล้วนเป็นฟังก์ชัน หนึ่ง ต่อ หนึ่ง นะครับ เป็นฟังก์ชันทั่วถึงจากโดเมนที่เป็นจำนวนจริงนะครับ ไปหา range ที่เป็นจำนวนจริง ครับมาถึงหน้าสุดท้ายกันเรามาลองประยุกต์ใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาจริงกันเลยดีกว่า อย่างข้อนี้นะครับเรามีตัวอย่างฟังก์ชันมาก็คือ y เท่ากับ ห้า ยกกำลังด้วย absolute x บวกสองนะครับ ทั้งหมดนี้ลบด้วย เจ็ด เขาต้องการอยู่ สี่ ตัวครับ ค่าสูงสุด ค่าต่ำสุด โดเมน แล้วก็ range นะครับ ทีนี้จะหายังไง เราลองมาพิจารณาโดยเริ่มต้นจากค่าสูงสุดกันก่อนดีกว่า อันนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าเลขฐานมันคืออะไรครับ มันคือ ห้า เป็นฐานที่มีค่ามากกว่า หนึ่ง ใช่ไหม แล้วก็สัมประสิทธิ์ตัวที่คูณของมันเนี่ยมีค่าเป็นบวกเนาะ ก็คือจริงๆมันก็คือบวก หนึ่ง นั่นแหละ ทีนี้ pattern นี้มันคืออยู่ในรูปกรณีทั่วไปของฟังก์ชัน expo เนาะ จะเห็นได้ว่ามันจำได้ไหมครับว่าฟังก์ชันลักษณะกราฟเป็นยังไง มันมีลักษณะเป็นฟังก์ชัน ฟังก์ชันเพิ่มนั่นเองนะครับ ก็คือ x เพิ่ม y ก็จะมีค่าเพิ่มนะครับ เพราะนั้นลองพิจารณาก่อนว่าเวลา x มันเพิ่มหนักๆ เพิ่มแบบไปถึง infinity เลย มันจะเกิดอะไรขึ้น x เพิ่มเรื่อยๆ จนถึงอนันต์ แน่นอนครับว่า absolute x บวกสอง ก็ต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไปถึง infinity ด้วยเช่นกัน อ้าว อย่างนี้มันทำได้ไง เวลาเราเอา absolute x บวกสองไปเป็นเลขชี้กำลังนะครับ มันก็ มันก็ต้อง มันก็ต้องยกกำลังหนักๆขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ค่านี้ก็ต้องเข้าสู่อนันต์ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นเวลาเอาไปลบออกด้วยค่าคงที่คือลบเจ็ดออกด้วยนะครับ ซึ่งมันก็คือกลายเป็นค่า y ของเราก็จะต้องลู่เข้าสู่อนันต์โดยหาค่าสูงสุดไม่ได้นั่นเองนะครับ หรืออีกนัยหนึ่งก็คือมันก็จะทำให้ range ของมันเนี่ยปลายฝั่งหนึ่งเป็น infinity ไปด้วยในตัวนะครับ ทีนี้หาค่าสูงสุดไม่ได้ไม่ได้แปลว่าหาค่าต่ำสุดไม่ได้นะครับ มาลองดูว่าค่าต่ำสุดจะหาได้ยังไง เราลองมาพิจารณานะครับว่าฟังก์ชัน y ตัวเนี้ยมันจะน้อยสุดได้ตอนไหน คือปกติลบเจ็ดที่เป็นค่าคงที่เนี่ยเราก็คงไปปรับเปลี่ยนอะไรมันไม่ได้อะเนาะ แล้วก็เลขฐานมันก็เป็นแค่เอ่อห้าเฉยๆ ก็ปรับเปลี่ยนอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นเหลือเพียงตัวเดียวที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับ ก็คือ absolute x บวกสอง ที่มันเป็นเอ่อเลขชี้กำลังนั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับว่าเราทบทวนกันแล้วเรื่องอสมการค่าสมบูรณ์นะครับ ตัวใส่ค่าสมบูรณ์เนี่ยยังไงก็จะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ เสมอ ทีนี้ y ที่เป็นฟังก์ชันตัวนี้จะมีค่าน้อยสุดก็ต่อเมื่อเลขชี้กำลังมันน้อยสุดใช่ไหมครับ แต่ว่า absolute x บวกสอง มันมากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ เพราะฉะนั้นน้อยสุดของตัวนี้คือตัวไหนครับ น้อยสุดของ absolute x บวกสอง ก็ต้องเป็น ศูนย์ นั่นเอง หลายๆคนว่า เฮ้ยพี่ แล้วมัน มันจะน้อยสุดเป็น ศูนย์ ตอนไหนอ่ะ ก็แสดงว่าใน absolute มันก็ต้องกลายเป็น ศูนย์ ใช่ไหมครับ ใน absolute ก็คือ x บวกสอง มันกลายเป็น ศูนย์ ได้ตอนไหนครับ ก็เมื่อ x เท่ากับ ลบสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วค่าต่ำสุดของเลขชี้กำลังคือศูนย์เพราะฉะนั้น minimum ของ y นะครับก็จะเกิดขึ้นจากห้ายกกำลังศูนย์แล้วลบออกด้วยเจ็ดเพราะฉะนั้นห้ากำลังศูนย์นั่นแหละครับห้ากำลังศูนย์ได้หนึ่งลบเจ็ดออกมาเป็นลบหกนั่นเอง อ่ะไปต่อยั่วๆที่โดเมนโดเมนอันนี้เราก็ พูดกันมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าปกติโดเมนของฟังก์ชัน exponential ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับถ้าไม่ได้มีทำเป็นเศษส่วนเศษส่วนก็ โดเมนของมันก็เป็นจำนวนจริงได้ทุกตัวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราเขียนอีกสัญลักษณ์ก็คือ df เท่ากับ จำนวนจริงนั่นเองแต่ทีนี้มันมีปัญหาตรง range นี่แหละเพราะว่าเมื่อกี้เราหาค่าสูงสุดและต่ำสุดมาแล้วจะเห็นได้ใช่ไหมครับว่าค่าน้อยสุดมันคืออะไรครับน้อยสุดของมันคือลบหกแล้วค่ามากสุดของมันล่ะครับหาไม่ได้นะครับก็คือเป็นเปิด infinity ไปเลยเพราะฉะนั้นเราเขียนได้ว่า range เอ่อ range ของฟังก์ชันนี้นะครับก็จะกลายเป็นช่วงเปิดลบหกถึงเปิด infinity นั่นเองนะครับ อ่ะไปต่อยั่วๆที่ข้อสุดท้ายเขาบอกว่าแก้สมการให้หน่อย สี่กำลัง x บวกสองบวกด้วยสี่กำลัง x บวกห้าเท่ากับหกสิบห้า แก้ยังไงนะครับก็สำหรับ x ที่เป็นจำนวนจริงเนาะข้อนี้ที่เราต้องการ เราใช้หลักการที่ คุ้นๆหูครับนั่นคือการดึงตัวร่วมครับเพราะว่าในฝั่งซ้ายของสมการเนี่ยมันน่าจะมีอะไรที่ดึงออกมาได้ แน่นอนครับว่าตัวที่ดึงออกมาได้คืออะไรครับมันก็คือสี่กำลัง x บวกสองนั่นเองนะครับดึงออกมาจากพจน์หน้าพจน์หลังพจน์หน้าเหลืออะไรครับถ้าดึงออกมาจากหมดแล้วก็เหลือแค่หนึ่งเฉยๆถูกต้องไหมครับส่วนพจน์หลังดึงออกไปแล้วก็เหลือแค่สี่กำลังสามนั่นเองฝั่งขวาก็ไม่มีอะไรครับก็ใส่หกสิบห้าเหมือนเดิม ทีนี้เสริมนิดหน่อยว่าตรงนี้นะครับหนึ่งบวกด้วยสี่ยกกำลังสาม สี่ยกกำลังสามคืออะไรครับสี่ยกกำลังสามคือ หกสิบสี่นะครับบวกหนึ่งก็เท่ากับหกสิบห้าอ้าวตรงนี้ก็มีหกสิบห้าตรงฝั่งขวาก็มีหกสิบห้า หารหกสิบห้าออกทั้งสองข้างของสมการเหลืออะไรครับเหลือสี่กำลัง x บวกสองนะครับฝั่งขวาก็เหลือแค่หนึ่งเนาะเราหารหกสิบห้าออกนะครับ แต่หนึ่งนะครับเราแปลงเป็นเอ้ยสี่มีสี่อะไรยกกำลังแล้วได้หนึ่งไหมครับ มีสี่อะไรยกกำลังสักตัวแล้วได้หนึ่งไหมครับจำได้ครับเรื่องยกกำลัง สี่ยกกำลังศูนย์ไงครับสี่ยกกำลังศูนย์เนาะอะไรก็ตามที่เป็นเลขฐานที่ไม่เท่ากับศูนย์เนาะ ไปยกกำลังศูนย์ได้หนึ่งเสมอนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะได้ว่าสี่กำลัง x บวกสองเท่ากับสี่กำลังศูนย์ฐานเหมือนกันและไม่ต้องห่วงอะไรและก็เอาเลขชี้กำลังออกมาแก้ได้เลย ก็จับเลขชี้กำลังมาเท่ากันนะครับสี่บวกสองเท่ากับศูนย์เหลืออะไรครับเพราะฉะนั้น ลบสองทั้งสองข้าง x ก็จะเท่ากับลบสองเป็นคำตอบสุดท้ายนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มบทถัดไปขออนุญาตแทรกเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ หลายๆคนที่เราเรียนมาผ่านมปลายมาคงจะคุ้นหูกับค่า e นะครับ หรือว่าฐานธรรมชาตินะครับ มันเป็นจำนวนอตรรกยะที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับ ที่เด็กมปลาย ชาวไทยแล้วก็ทั่วโลกต้องร่ำต้องเรียนกันนะครับ หลายๆคนที่พอจะจำค่าประมาณได้นะครับ ประมาณ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปด เนาะ แต่อย่าลืมว่ามันเป็นจำนวนอตรรกยะที่ เอ่อ มันมีทศนิยมซ้ำไม่รู้จบเรื่อยๆ มันมีที่มายังไงค่านี้มันมาจากการพิสูจน์ค่าลิมิตนะครับ ลิมิต n เข้าใกล้อนันต์ของ หนึ่ง บวกด้วย หนึ่ง ส่วน n ทั้งหมดยกกำลัง n นะครับ คนก็ไปหาค่ามา นักคณิตศาสตร์ก็รู้มาว่าโอ้มัน สองจุดเจ็ดหนึ่งแปด ก็ซ้ำไปเรื่อยๆนะ เลยก็เลยตั้งให้มันเป็น ฐานธรรมชาติ แล้วก็แทนสัญลักษณ์เป็นตัวแปร e นะครับ อันนี้อาจจะไม่ได้พิสูจน์ให้ดูนะครับ แต่ว่าแนะนำเป็นเกร็ดคร่าวๆนะครับ มันมีส่วนช่วยยังไงในเรื่องนี้ exponential กับ logarithm มันมีส่วนสำคัญมากที่สุดเลยครับคุณผู้ชม เพราะว่าเราสามารถใช้ เจ้า e เนี่ยมันเป็นฐานในการยกกำลังได้ อย่างเขียนเป็นสัญลักษณ์ง่ายๆเลย y เท่ากับ e กำลัง x อีกตัวเนี้ยมันพิเศษยังไง มันพิเศษเพราะว่ามันเป็นฟังก์ชันเดียวในจักรวาลที่หาอนุพันธ์แล้วได้ค่าเท่าเดิมนะครับ และแน่นอนว่าด้วยความที่มันเป็นฐานได้เนาะ ก็เอาไปประยุกต์ใช้ในการอธิบายปัญหาการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วอะไรเงี้ยประมาณนี้ ซึ่งแน่นอนว่า เอ่อเราคุ้นหูกันใช่ไหมครับว่า inverse ของฟังก์ชัน exponential ก็คือฟังก์ชัน logarithm เพราะฉะนั้น inverse ของตัวนี้ออกมา เราจะได้ฟังก์ชัน logarithm ที่อยู่ในรูปของ y เท่ากับ log x ฐาน e ตรงนี้ หลายๆ คนนิยมอ่าน ln แต่ขอเสริมนิดนึงนะครับว่า ln ตรงนี้จริงๆแล้วมันคือ natural log นะครับ เป็น logarithm ฐานธรรมชาติเราไม่ได้อ่าน ln กันนะครับ เราจะอ่านว่า natural log หรือว่าอ่ะใครไม่คุ้นก็ log x ฐาน e ก็ได้อ่ะ ซึ่งเจ้าพวกเนี้ยประยุกต์ใช้เยอะมากในฟิสิกส์เคมีชีวะเศรษฐศาสตร์ธรณีวิทยา หรือปัญหาศาสตร์อะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับพวกนี้ครับ ปัญหาการเติบโต การงอกเงย การขยายใหญ่ แล้วก็การลดลงอะไรเงี้ย เพิ่มขึ้นเร็วๆ ลดลงเร็วๆ อย่างเงี้ย มีฐานธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวข้อง มันจะทำให้การคำนวณแล้วก็การวิเคราะห์ปัญหาเหล่านี้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องฟังก์ชัน exponential นะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยนะครับ อย่าลืมทักเข้ามาถามได้ที่ Facebook Fanpage Math Charity นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเรา Math Charity Channel พบกันใหม่ อี พี หน้ากับฟังก์ชัน Logarithm ครับ